วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอานงสิพาน้องลงทง ลุยงานเกษตรน้ำกัน
สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายน 2564 นะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาเก็บไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ ส่งเพื่อนๆสมาชิกที่สั่งจองไข่หอยเข้ามานะครับ แล้วก็มีคำถามเข้ามาเยอะนะครับว่า ไข่หอยนะครับ1ขีด ได้กี่พวงนะครับ1ขีดได้กี่พวง แล้วก็ฟักแล้ว1พวงจะได้กี่ตัวนะครับ ก็เป็นคำถามสุดฮิตนะครับ วันนี้ภานุก็จะมีคำตอบให้นะครับ เพื่อนๆสมาชิก ที่สอบถามเข้ามานะครับ เราก็จะมาดูนะครับ หอยเชอรี่สีทองก็ถือว่าเป็นหอยที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ จากเพื่อนๆสมาชิก ที่สนใจในการเพาะเลี้ยงนะครับ ช่วงนี้ก็มีการปั่นกระแสราคากันขึ้นไปเยอะนะครับ ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆ ไปตามกระแสมากเท่าไหร่นะครับ เพาะเลี้ยงไว้แบบพอเพียงนะครับ ท่านใดที่สนใจก็แอด ID Line มาได้ที่เบอร์ 0895628926 นะครับ เกษตรวันหยุดภานุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า ไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ1ขีด จะได้กี่พวงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ หลังจากที่เราขูดไข่หอยมาแล้วนะครับ ก็จะมาดูว่า1ขีดนะครับ จะได้ไข่หอยเชอรี่กี่พวงนะครับ ก็มานับเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับ ประมาณ20พวงนะครับ20พวง นะครับ แล้วก็ถามมาว่าอีก1พวงฟักแล้วจะได้กี่ฟองนะครับ จะได้กี่ตัวนะครับครับ1ขีดก็ได้ประมาณ20พวงนะครับ10 ถึง 20พวงก็ขึ้นอยู่กับพวงเล็กพวงใหญ่นะครับ แล้วก็การฟักนะครับ การฟักก็ ขึ้นอยู่กับพวงเล็กพวงใหญ่ ครับหลังจากเก็บไข่หอยมา1ขีดนะครับ หอยฟักออกมาแล้วแล้วก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะมานับดูนะครับว่า หอยฟัก1ขีดจะได้กี่ตัวนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10รับสมัครพนักงานนับหอยนะครับ คงจะนับกันเป็นเดือนนี่แหละครับ <laughs> ก็ถัวเฉลี่ยนะครับ ถัวเฉลี่ยประมาณ 5,000 ถึง 20,000 ตัวนะครับ ก็ถัวเฉลี่ยเอานะครับ เพราะว่าการนับ นะครับ เราก็จะนับ ยากนิดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า <laughs> ง่ายๆนะครับ หลังจากที่ไข่ฟักแล้วนะครับ เราก็จะ เอาลงทั้งกระดาษแบบนี้นะครับ รวบ ลง ในบ่ออนุบาลต่อนะครับ ทิ้งลงในกระดาษแบบนี้เลยนะครับทิ้งทั้งกระดาษนะครับ ก็จะปล่อยลอยน้ำไว้แบบนี้นะครับ หอยเขาก็จะกิน กระดาษไปเรื่อยๆนะครับลูกหอยจนกว่ากระดาษจะหมดนะครับเราค่อย จะเริ่มให้อาหารนะครับ แล้วก็จะเอาลงทั้งกระดาษแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นชุดแรกนะครับชุดแรกๆที่เรา เอาลงนะครับสังเกตได้ว่าหอยจะกินกระดาษนะครับ กระดาษ เกษตรวันหยุดภานุก็พามาชมนะครับ คำถามที่เพื่อนๆสุดฮิตนะครับถามว่าไข่1ขีด ได้กี่พวงนะครับก็ประมาณ10 ถึง 20 พวงขึ้นไปนะครับ20 พวงขึ้นไป การเพาะเลี้ยงแบบง่ายๆนะครับ นี่ก็เริ่มฟิชชิ่งกันแล้วนะครับ สักหน่อยเขาก็จะ ขึ้นมาไข่ช่วงกลางคืนนะครับ ทุกเช้าเราก็จะมาเก็บไข่หอยนะครับเก็บไข่หอยนะครับ แบบนี้นะครับกลางคืนเขาก็จะขึ้นมาไข่ใหม่นะครับ เก็บได้ทุกวันนะครับ อาหารหอยแล้วก็จะให้แหนแดงเป็นหลักนะครับหอยกินเก่งมากนะครับแหนแดงนี้ก็ต้องตักใส่ทุกเช้าเลยนะครับ วันนี้ก็หมดแล้วนะครับ สำหรับเมื่อวานก็พาชมบ่ออนุบาลลูกหอยแล้วนะครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับท่านใดที่อยากสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับภานุจะหาคำตอบให้นะครับก็ต้องขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงทงให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอนงสิพาน้องลงโท